Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศร สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้จะเอาสมุนไพรเรื่องของเพกามาฝากนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงค่ะ ในช่วงของการระบาดโควิดระลอกแรกเนี่ย จำได้ว่ามีการเรียกประชุมนะคะ เภสัชกรในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหลายรอบมากนะคะ เพราะว่ามีข่าวมาว่าผู้ที่ผลิตนะคะ ตัววัตถุดิบยาแผนปัจจุบันนะคะ ที่ใช้ในการรักษาพวกโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยค่ะ อาจจะไม่สามารถขนส่งตัววัตถุดิบเข้ามาในประเทศได้นะคะ ตอนนั้นเองเนี่ยเราก็มีการมาทบทวนข้อมูลค่ะว่าสมุนไพรอะไรนะที่จะสามารถนำมาใช้ได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะในโรคเรื้อรัง เพราะว่าต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญทีเดียวค่ะ แล้วก็สมุนไพรหนึ่งที่เราพูดถึงในเวลานั้นก็คือว่าเพกานะคะ เพกาเนี่ยที่เรียกกันว่าลิ้นฟ้านะคะ บางพื้นที่ก็เรียกว่าหมากลิ้นฟ้านะคะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีการใช้มานานและเป็นยาบำรุงกำลังนะคะ บำรุงกำหนัด อันนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าที่เคยพูดหลายครั้งค่ะว่าในองค์ความรู้แบบพื้นบ้านเนี่ย การที่จะมีสุขภาพทางเพศที่ดีเนี่ยนะคะ ก็ต้องร่างกายแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรที่บำรุงกำลังส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะในเรื่องของการบำรุงสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ ตัวลิ้นฟ้าเองเนี่ยหรือว่าเพกาเนี่ยเป็นพืชดั้งเดิมนะคะ ในอินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ในอินเดียเองเนี่ยมีการศึกษาวิจัยเรื่องของเพกาเนี่ยกว้างขวางมากนะคะ การศึกษาวิจัยในปัจจุบันเนี่ยเขาก็พบว่าตัวเพกาแทบจะทุกส่วนเลยนะคะ มีกลุ่มสารที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์นะคะ แต่หลากหลายชนิด สรรพคุณเด่นของตัวเพกาที่มีการศึกษาวิจัยในปัจจุบันก็คือเรื่องของการต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วที่น่าสนใจที่เพิ่งมีการตีพิมพ์เลยนะคะ ก็มีการสกัดเปลือกของเพกานะคะ แล้วก็เอามาศึกษาในอาสาสมัครสูงอายุนะคะ ที่มีการทำงานของสมองในส่วนของความจำเนี่ยที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็พบว่าช่วยในเรื่องของความจำได้ดีนะคะ ในการระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ในเรื่องของการคิดคำนวณนะคะ เนี่ยก็เป็นการศึกษาวิจัยของเพกาที่นักวิจัยอินเดีย แล้วก็ตอนหลังเขาก็ขยายไป ทำในต่างประเทศด้วยนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยถึงแม้มีงานวิจัยไม่เยอะเนี่ยแต่การใช้ภาคประชาชนเนี่ยเข้มแข็งมากนะคะ โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์ในส่วนของฝัก ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นๆนะคะ แล้วก็คงมีไม่กี่ประเทศค่ะที่ใช้เพกาเป็นอาหาร ตัวฝักเพกาเองเนี่ยมีวิตามินซีสูงนะคะ แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ได้กินสดนะคะ มักจะนำมา ลวกนะคะ หรือว่านำมาเผาไฟแล้วก็นำมาทำเป็นยำนะคะ ตัวเพกาเองเนี่ยฝักอ่อนก็จะมีความขมแต่ไม่มากเท่ากับฝักแก่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่นิยมของคนในหลายพื้นที่ มีงานวิจัยก็พบว่าสารสกัดจากฝักของเพกาเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการสะสมของไขมันในเซลล์ไขมันได้เทียบเท่ากับยาซิมวาสแตตินนะคะ ซึ่งเป็นยามาตรฐานที่ใช้ในการรักษาหรือควบคุมระดับไขมันในเลือดนะคะ ตอนที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มีอาจารย์แพทย์นะคะที่เรียนต่อที่จุฬาเนี่ยก็ได้นำแคปซูลเพกาของทางอภัยภูเบศรนะคะไปศึกษาวิจัยในคน แต่ว่าแคปซูลเพกาเองเนี่ยของอภัยภูเบศรเนี่ยไม่ได้มีส่วนประกอบของเพกาอย่างเดียวนะคะ แต่มีส่วนประกอบของขิงแล้วก็กระชายด้วยนะคะ ก็เอาไปศึกษาในผู้ป่วยที่มีไขมันเลวนะคะ หรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งระดับเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยในคุณหมอบางท่านเองเนี่ยก็จะยังไม่เริ่มใช้ยานะคะ จะให้ทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน แต่ว่าก็ต้องบอกว่าความเป็นจริงเนี่ยในชีวิตประจำวันที่ ยุ่งยากนะคะ วุ่นวาย แล้วก็มีความเครียดสูงเนี่ย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะคะ คุณหมอก็เอาตัวเพกาเนี่ยไปศึกษานะคะ เทียบกับยาหลอกนะคะ โดย ให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยกินแคปซูลเพกาครั้งละสามแคปซูลวันละสามครั้ง ในขณะเดียวกันก็ยาหลอกก็กินสามแคปซูลวันละสามครั้งเป็นเวลาหกสัปดาห์นะคะ ผู้ป่วยแล้วก็แพทย์ที่ประเมินเนี่ยไม่ทราบนะคะว่าคนไหนได้เพกาคนไหนได้ยาหลอกนะคะ ระยะเวลาหกสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยก็มีการมาวัดนะคะ ก็พบว่าระดับไขมันตัวร้ายหรือว่า แอล ดี แอล เนี่ยลดลงได้ประมาณร้อยละห้านะคะ ซึ่งการวิจัย ใน การรักษาอื่นๆเนี่ยก็พบว่าได้ผลประมาณร้อยละห้าถึงร้อยละสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวเพกาก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ลดได้ดีมากนะคะ แต่เราก็เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในกรณีที่ผู้ป่วยมีไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงนะคะที่จะเกิด โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งในการศึกษาเนี่ยก็มีการทดสอบด้วยนะคะ แล้วก็คัดเลือกเอาอาสาสมัครที่มีความเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในระดับน้อยถึงปานกลางเนี่ยเข้ามานะคะ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ในอนาคตที่เราวางแผนก็คือว่าตัวเพกาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกส่วนของเพกามีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งอาจจะไปมีมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบในหลอดเลือดได้นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของตัวโรคหัวใจและหลอดเลือดที่จะพัฒนาตามมาในภายหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อภัยภูเบศรคาดหวังว่าจะใช้เป็นตัวชี้วัดหนึ่งในการศึกษาวิจัยในอนาคตได้ค่ะ ส่วนคุณผู้ฟังที่มีต้นเพกาที่บ้านนะคะ ก็นอกเหนือจากการนำมาทำเป็นอาหารค่ะ ตัวเมล็ดเพกา ซึ่งเป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนผสมของจับเลี้ยงนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นน้ำจับเลี้ยงได้นะคะ แล้วก็มีฤทธิ์แก้ไอขับเสมหะค่ะ คนที่ไอมากๆนะคะ มีเสมหะก็อมเมล็ดของเพกาได้นะคะ ในส่วนของใบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการแก้ปวดนะคะ เข้าพวกกลุ่มตำรายาแก้ปวด ส่วนรากก็รักษาโรคเกี่ยวกับ ท้องไส้นะคะ แก้ท้องร่วงนะคะ แล้วก็มาฝนรักษาโรคทางผิวหนังนะคะ ในส่วนของเปลือกเองเนี่ย ก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้น้ำเหลืองเสีย นะคะ ดับพิษโลหิตนะคะ แล้วก็เอามาทาบริเวณผิวหนัง แล้วก็มีการศึกษาวิจัยแบบที่เล่าให้ฟังเบื้องต้นนะคะ แต่อันนั้นเขาใช้สารสกัด ข้อควรระวังของการใช้เพกาค่ะ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรกินเพกานะคะ เพราะเพกามีฤทธิ์ร้อน อาจจะทำให้แท้งบุตรได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์นะคะ แต่ว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มที่ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอสไพรินนะคะ หรือว่าสมุนไพรพวกกลุ่มแป๊ะก๊วย หรือว่าบัวบกพวกนี้ควรจะต้องปรึกษาหรือว่าอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็เพกาอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะได้นะคะ ซึ่งการศึกษาวิจัยทางคลินิกที่เล่าให้ฟังข้างต้นของอาจารย์ที่จุฬาเนี่ยก็พบผลข้างเคียงนะคะ ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือประมาณสองรายของผู้ป่วย ซึ่งก็ไม่มากนะคะ ผู้ป่วยทุกรายก็สามารถที่จะจบการศึกษาได้ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.